รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับรายการตลาดสดพระรามสี่ วันนี้บุโกะจะพามาที่ตลาดธนบุรีมาร์เก็ตเพลสเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีพ่อค้าแซ่บมากๆเลยขายปลาแซลมอนแต่ที่เดินดูก็หลายคนก็แซ่บนะ
อะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณนั้นได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชา
หล่อจริงๆด้วยอ่ะนี่ขนาดใส่แมสนะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวไปแซวดีกว่าถึงว่าขายดีฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออใช่พ่อค้าร้านแซลมอนร้านเออแซลมอนแคทป่ะคะ
ใช่ครับผม
หล่อจังเลยอะแบบอยากเห็นหน้าใต้แมสได้ไหมคะนิดนึงได้ไหมคะ อุ้ย ขนาดเปิดแวบๆนะ ยังรู้สึกแบบใจสั่นไปเลยอะเห็นมีดแล้วอยากให้เขาฮาราคิรีทองเลยอะ
บอกเลยพ่อค้าหนุ่มหล่อหน้าตี๋ชื่อว่าเป็นอายุ สามสิบ ปีค่ะ เป็นคนหนุ่มไฟแรงดีกรีเด็กนักเรียนนอก ที่ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้ามือใหม่ มาแล่ปลาแซลมอนสดๆแท้ๆที่ส่งตรงมาจากนอร์เวย์เลยทีเดียว
คุณเบนปกติแล้วปลาแซลมอนที่ร้านเนี่ยเราขายมานานยัง
เกือบปีครับผม
เกือบเกือบปีแล้วแต่เขาบอกว่าดังในโซเชียลมากเลยอ่ะเพราะว่าปลาร้านคุณเนี่ยทั้งสดทั้งอร่อยจริงหรือเปล่าอ่ะ
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งนี่คือคุณหรือว่าปลาแซลมอน
ร้านผมร้านเดียว ทั้งสองอย่างเลยครับผม
โอ๊ยตายแล้วไม่กล้าพูดแรงมากเลยอ่ะดูมีดเขาสิคะสองที่แปดรูได้เลยนะจ๊ะ ปกติแซลมอนร้านเราเนี่ยมันมีส่วนไหนของปลาแซลมอนที่แบบเราขายดีมากๆคะพ่อค้าขา
จะเป็นส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผม ที่จะขายดีที่สุดประมาณ
อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นส่วนของซาชิมิครับผม
อ่า
และดองก็จะมีประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
คือเวลาปลาแซลมอนทานสดถ้าเกิดยิ่งมันสดมันจะยิ่งอร่อย
ถูกต้องครับ
ทานกับแค่ไม่ว่าจะเป็นเออซอสหรือว่าจริงๆบุโกะเห็นเนี่ยที่ร้านเนี่ยนอกจากโชยุแล้วเนี่ยเรายังมีซอสแบบน้ำจิ้มแบบไทยๆด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ผมแถมให้ทุกอย่างเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ใจดีจังเลยพ่อค้าร้านนี้และนอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกด้วยเห็นแบบมีส่วนต่างๆของปลาแซลมอนที่เราขายที่ร้านถูกต้องไหม
อันนี้เป็นอะไหล่ครับ อะไหล่ปลาครับผม
ค่ะ
หัวก้างหางทุกอย่างทุกส่วนของแซลมอนสามารถเอาไปทำวัตถุดิบอื่นๆได้เป็นอาหารอย่างอื่นได้อีกที่แบบเราไม่จำเป็นต้องทิ้งก้างก็ทำได้ครับ
อ่า
หางก็ทำได้ หัวก็ทำได้ยิ่งอร่อยเลยครับผม
ต้องบอกว่าแต่ละส่วนของแซลมอนนั้นเอาไปปรุงอาหารได้หมดเลยค่ะ อย่างหัวนี่สวรรค์ของคนชอบกินนึ่งซีอิ๊วเลย กระดูกปลา หางปลา นอกจากจะเอาไปต้มทำน้ำซุปแล้ว จะเอาไปทอดก็ไม่เละ เลยแหละค่ะ ส่วนหนังเนี่ยบอกเลยทอดกรอบๆรส
ถือว่าปลาแซลมอนทั้งตัวเนี่ยนะขายได้ทุกส่วนเลย แต่มาร้านของคุณเบนรับรองได้เลยว่าเป็นปลาแซลมอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ที่บอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็เพราะว่าเป็นแซลมอนแอตแลนติกนอร์วีเจียนหรือที่เราเรียกกันว่าแซลมอนนอร์เวย์ค่ะ เป็นแซลมอนที่นำเข้าสดๆมาจากประเทศนอร์เวย์ปลาแซลมอนที่นี่ถือว่าเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่ามีคุณภาพดีมากๆค่ะ ถูกเลี้ยงอยู่ในฟาร์มธรรมชาติกลางทะเลเปิดที่มีความเย็นและน้ำใสสะอาด ปลาแซลมอนจะถูกเลี้ยง หนึ่งถึงสอง ปี เพื่อให้ได้ขนาดที่ต้องการ แล้วก็ส่งออกไปทั่วโลก อย่างร้านแซลมอนแคทของหนุ่มเบนก็ใช้เวลา สาม วันในการขนส่ง ซึ่งจะได้เนื้อปลาที่คงสภาพความสดคุณภาพสูง มาแล่ขายในราคาเป็นกันเองแบบนี้ล่ะค่ะ
คุณเบนจะเอาส่วนไหนมาแล่ให้เราดูวันนี้
อันนี้จะเป็นสันหลังอะดูข้างหลัง
อ่าสันหลังมัน
ไม่งั้นจะดูไม่ออก ตรงนี้จะเป็นส่วนข้างบน ตรงนี้เขาจะเรียกว่า
ค่ะ
top loin ครับผม
top loin
top loin ส่วนตรงกลางตัวเขาจะเรียกว่า loin
ลอย
ส่วนตรงท้องนี่ครับเป็นที่รักของทุกๆคนที่ตามหาว่าท้องแซลมอนก็คือจะอยู่ส่วนนี้ครับ
เออ อ่า ค่ะ ส่วนนี้มันก็จะมีความอร่อยนะที่
แล้วก็จะแพงสุดด้วยครับ
ที่เขาจะเอาไปพวกแบบว่าตุ๋นซีอิ๊วนึ่งซีอิ๊วแล้วกินถูกต้องไหม
ใช่ครับ
นะคะ ส่วนนี้ราคาจะสูงสุดนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาแล่ทีละส่วนเลยว่าส่วนไหนเนี่ยอร่อย
ครับ
ส่วนไหนเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ อันนี้ส่วนของอะไรนะคะ อันเนี้ย
อันนี้จะเป็นส่วน top loin ครับ ส่วนที่ฮิตที่สุดที่คนนิยมเอาไปทานเป็นซาชิมิมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ top loin
เนื่องจากความหนาแน่นของสันหลังมันเป็นสันหลังปลาครับ จะเป็นส่วนของคนที่คนนิยมมากที่สุดในการทำซาชิมินะครับ อันนี้จะเป็นส่วน loin ครับ ก็ส่วนมากเขาจะเอาไปทำเป็นซูชิ ก็จะแล่อีกแบบหนึ่งหรือว่าจะทานซาชิมิก็ได้ครับ
อ๋อ ก็แล้วแต่แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ ใช่ครับ ส่วนอันนี้
แล้วส่วนเทาๆเนี่ยค่ะเอาไปทานได้ไหมคะ
อันนี้ก็ดีเลยครับ ส่วนโอเมก้าจะค่อนข้างสูงนิดนึง
อ่าเนี่ยแหละน้ำน้ำมันในปลาเนี่ยโอเมก้าสูง
ซึ่งคนไทยไม่ค่อยนิยมทานกันเท่าไหร่ เนื่องจากสีมันไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นแท้ๆหรือว่าจะเป็นฝรั่งเขาจะชอบมากครับ ส่วนมากเขาจะไปทานดิบๆกันเพราะมันจะค่อนข้างกรุบๆนิดนึง
อ๋อ
texture เขาจะ
กรอบ
กรุบกว่าพวกนี้ นี่ส่วนสุดท้ายไฮไลท์
ส่วน
อันนี้คือเป็นส่วนท้องครับ
ส่วนทองที่แพงๆเนี่ย
ใช่ อันนี้จะส่วนนี้จะเป็นแพงที่สุดเลยครับ ในส่วนของท้องแซลมอน
ท้องแซลมอนที่ว่าแพงเขาขายกันกิโลละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ส่วนลอยและ top loin ก็อยู่ที่ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเอง
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่
อร่อยจริงๆด้วยอ่ะนุ่มมากเลยอ่ะ
ครับ
อันเนี้ยไม่คาว มีความมันๆ แล้วก็อร่อยจริงๆด้วย ผมว่ามันแพงนะส่วนนี้นะ
ก็
อร่อยมาก
ก็แพงครับ ค่อนข้างแพงนิดนึง
การจะแล่ปลาแซลมอนให้สวย ดี มีคุณภาพก็ต้องใช้มีดสำหรับตัดแต่งโดย เฉพาะ ซึ่งจะใช้มีดทำครัวแบบบ้านเราไม่ได้ค่ะ เพราะเวลาแล่จะทำให้ชิ้นปลาไม่เรียบเนียน ไม่สวย ไม่น่ากินนะ บอกเลย
อันนี้คือเอาไว้แล่อะไร
อันนี้จะเป็นซูชิฮิกิครับเป็นมีดแต่งแต่งปลาเพราะมันมีความคมที่แบบคมมากๆคมที่สุดแล้วเลยก็ว่าได้ในในร้านผมนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ เอาแล่หนังออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือแบบจะแล่แบบพวกพุงมันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้แบบมันเป็นใบมีดเดียวครับเวลาแต่งปลามันจะออกมาสวยเป็น
อ๋อ
slope อย่างนี้นะจะมีสลักชื่อผมด้วยตีที่ญี่ปุ่นครับสลักที่เมืองไทยครับแต่ว่าเขาตีที่ญี่ปุ่นเลยครับผม
อ๋อ ก็เป็นของเราเลย ใครใครก็รู้ว่านี่นี่เราก็รู้ว่าเอ้ยมันก็คือความภูมิใจนะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้หลักหมื่นไหมคะ
เกือบครับเกือบเกือบ
เกือบเกือบหมื่น
มันจะมีหลากหลายราคามากครับมีดสองร้อยบาทยันถึงประมาณแสนกว่าก็มี
เป็นแสนบุโกะมีเพื่อนเป็นเชฟ มันเหมือนหน้าตามันเป็นเครื่องประดับของเชฟนั่นแหละ อันที่สองละคะ
อันนี้จะเป็นยานากิบะนะครับอันนี้จะเป็นมีดเบสของญี่ปุ่นเลยครับ
ค่ะ
เชฟญี่ปุ่นทุกคนต้องมีหรือว่าทุกคนที่ทำทำปลาแซลมอนไม่ว่าเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่ต้องมีครับเพราะมันจะเป็นมีดคมเดียว
ค่ะ
เวลาตัดคือความคมมันจะอยู่ฝั่งขวาเนี่ยครับ
ค่ะ
ฝั่งซ้ายต้องตรงฝั่งขวาต้องเรียวอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ปลาเรียงออกมาแบบตัดสวยใช่ครับผม
อ๋อ สวยงามเวลาเรียงอ่ะอย่างที่สามละคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเดบะนะครับตัวนี้จะเป็นมีดขึ้นปลา
ค่ะ ค่ะ
สำคัญที่สุดคือหัวใจหัวใจเชฟเลยก็ว่าได้
คือเอาไว้แล่เวลาเมื่อกี้บุโกะเห็นเอาไว้แล่ถูกไหมคะ
ก็คือแบบต้อง ใช่ครับเอาเอาไว้ผ่าตัวปลาอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันจะมีน้ำหนักค่อนข้างหนักกว่าเพื่อน
อ๋อ ค่ะ
แรงส่งเวลาตัดไปซึ่ง กระดูกแซลมอนมันดีอย่างตรงที่มันมันไม่ได้แข็งมาก
ค่ะ
ก็แบบใช้อะไรก็ได้แหละจริงๆแต่ผมอยากใช้อันนี้เพราะมันชินมือมาตั้งนานแล้วเป็นตัวผ่าปลาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าปลาแซลมอนที่กินอยู่ทุกวันนี้ เป็นปลาแซลมอนแท้หรือเปล่า บางคนบอกว่าสียิ่งสดยิ่งดี แต่เอ๊ะ มันคือปลาแซลมอนจริงๆหรือเปล่า ไปถามหนุ่มเบนให้เขาเล่าให้ฟังกันดีกว่าค่ะ
เรามาทายกันดีกว่านะคะ ว่าอันไหนคือปลาแซลมอน หรือปลา
Steelhead Trout หรือ Fjord Trout นั่นเองครับ
ให้บุโกะทายมาว่าอันไหนเป็นปลาแซลมอน กล่องนี้คือปลาแซลมอนใช่ไหมคะ ถูกไหม
ถูกต้องครับ
อุ้ยถูกจริงเหรอ
ถูกครับผม
เก่งมากเลยอ่ะ ถามหน่อยค่ะ คุณเบน
ครับผม
เวลาที่เราจะดูปลาแซลมอนแท้ๆกับปลาเทราต์ใช่ไหมคะ
ครับผม
มันดูยังไงเหรอ เพราะว่าบางทีเนี่ยไอเห็นสีส้มๆเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นแซลมอนเหมือนกัน
เริ่มจากแรกนะครับดูจากสีก่อนเป็นอย่างแรกสีของเขาอ่ะจะไม่เหมือนกันเลยคือดูจากสีอ่ะจะรู้แล้วถ้าเป็นฟยอร์ทราวเขาจะมาแบบสีแบบนี้เลยอันนี้ก็คือธรรมชาติของเขานะครับถ้าเป็นแซลมอนก็จะแบบส้มนวลละมุนละมุนอย่างเงี้ยครับอ่อนๆเป็นเหมือนปลาซีดๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เราแค่สังเกตว่าสีมันจะนวลๆ มันไม่ได้เข้มแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ปลาเทราเป็นปลาที่มีลักษณะใกล้เคียงกับปลาแซลมอนค่ะ แต่จัดว่าอยู่คนละสายพันธุ์กับปลาแซลมอน สีก็จะเข้มแตกต่างกันอย่างที่หนุ่มเบนบอกนั่นแหละค่ะ ส่วนรสชาติจะเป็นยังไง บุกโกะเล่ามา
อ่ะเดี๋ยวเราชิมเอ่อฟอยอสก่อนนะคะ ชิมมานะคะทุกคน เออแต่จริงๆนะมันไม่รู้หรอก มันยากจริงๆอ่ะลองชิมแซลมอนดู อืมให้เลยคุณผู้ชม ฟอยอเท้าเนี่ย มันจะมีชั้นไขมันที่หนากว่า มีความมันกว่าแซลมอน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ประทานแซลมอนเนี่ย มันมีความ สู้ลิ้นไหมมันมีความสู้ลิ้นนะแต่ว่ามันมันน้อยกว่า
ครับ
เวลากินเนี่ยมันจะไม่รู้สึกถึงสัมผัสถึงแบบความแบบความมันมากเท่ากับฟอยอเท้าอ่ะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลจริงๆปลาทุกปลาก็ให้ประโยชน์แล้วก็โปรตีนโอเมก้าทรีเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าแล้วแต่เราว่าอยากจะทานเป็นแบบฟอยอเท้าหรือปลาแซลมอนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ
ค่ะเมื่อก่อนเกเรมากค่ะสุดๆกินเที่ยวผู้หญิงก็สุดๆอะค่ะที่ผู้ชายคนหนึงจะเกเรได้ค่ะ
โอเคเลยขนาดไหน ลูกเขยคนนี้เป็นยังไงแรกๆมา
No no
บอกลูกสาวว่าไงตอนแรกอะ
ไม่มีคนอื่นคบเหรอ
พอเขามาขอปุ๊บแม่ว่าไงวันนั้น
แม่ก็บอกว่าได้ แต่ต้องดีนะ
อืม
ถ้าไม่ดี
อันนี้ก็คือปลาเต่าเต้ยที่มันหายากใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่จาระเม็ดก็จะตัวออกขาว
เต่าเต้ยก็เต่าเต้ย
เต่าเต้ยก็จะออกตัวเทาๆ
หอยเชลล์ฮอกไกโดครับอันนี้ใช่ครับ
อุ้ย โอ้โอตาเตะไงเธอโอ้โห
ตัวตัวใหญ่มาก กุ้งแม่น้ำธรรมชาติเลย
โอ้เข้าแขนคุณนนท์เลยอ่ะ
ตลาดสดพระรามสี่